สวัสดีค่ะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพามาชมนะคะ รถ 7 ที่นั่งนั่นเอง ใครที่กำลังตามหารถ 7 ที่นั่งนะคะคันนี้เลยรถครอบครัวนะคะ จะพาไปชมคันนี้ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่อยากได้นะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 368 1441 นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ พาไปชมกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Everest Titanium นั่นเองค่ะ เป็น4คูณ2นะคะสำหรับใครที่แบบว่ามองหาแค่4คูณ2ไม่อยากได้4คูณ4แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองค่ะ เป็น bi-turbo นะคะสำหรับราคานะคะอยู่ที่1ล้านนะคะ767,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปดูคลิปให้จบก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะ แล้วก็คันนี้นะคะเราได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้าของชุดวิกเตอร์นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดให้นั่นเอง ไฟจิ๋วลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นไฟสีเหลืองหรือสีขาวนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตาโลโก้ที่เป็นของวิกเตอร์นะคะ ตะแกรงรังผึ้งเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังช่วยระบายอากาศได้ด้วยค่ะ แล้วก็ป้องกันในส่วนของตัวแมลงกันแมลงได้ด้วยสำหรับเวลาใครอยากจะวิ่งทางไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวชุดกันชนด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้เล่นสีเป็น two-tone นะคะ ลูกค้าเลือกสีได้ อยากจะเป็นสีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรืออยากจะได้เป็นสี two-tone สีดำ ดำด้านดำเงานะคะ ได้หมดเลยนะคะ คันนี้ได้แต่งเป็นดำด้านนั่นเองนะคะ เป็น two-tone แบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมีระบบความปลอดภัยด้านหน้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้มีมาให้ถึง 4 จุดเลย แล้วก็มีกล่องเรดาร์นะคะ กล่องตัวนี้นะคะทำงานแบบ จับในเรื่องของตัวคนแล้วก็จักรยานด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเบรก Stop and Go นั่นเองค่ะ ด้านหน้ายังมีในตัวของตัวเรดาร์นะคะ ขับตามรถคันหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวจับเลนให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาสู่ในเลนด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีทั้ง4x4 แล้วก็ 4x2 นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้ก็เป็น LED มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวห่วงลากจูงมาให้นะคะ รุ่นนี้มีมาให้หมดแล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นตัว 10 นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector LED นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว 4x4 ได้เป็นไฟ Matrix นั่นเองนะคะสำหรับไฟดวงนี้นะคะ ได้มาเป็นแบบสามารถปรับในส่วนของตัวไฟสูงต่ำเป็นออโต้ได้ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้เป็นไฟสูงก็ได้ แล้วก็พอขับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรถสวนทางมานะคะ ระบบไฟสูงนะคะจะทำการปรับเองให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าที่ติดตั้งมานี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED ที่เป็นไฟหรี่นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ เราก็ติดในส่วนของตัวที่เป็นคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นชุดเดียวกันกับตัววิกเตอร์มาให้ด้วยนะคะ ชุดคิ้วล้อนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นสีดำเงา สีดำด้านนะคะ เลือกได้แล้วก็ลายเนี่ยเป็นลายฟันเฟืองนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ตัวยางตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยน up size นะคะ เป็นไซส์ขอบ 20 นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนในเรื่องของตัวยี่ห้อยางก็เป็นของโตโยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นหน้ายางนะคะอยู่ที่ 265 นะคะทับ 55 R20 นั่นเองนะคะ เป็นแม็กของ Oasis นั่นเองค่ะ แม็กตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบแม็กลายนี้นะคะเจ๊เอกก็มีลายให้เลือกเยอะเลย แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นสีแดงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบเบรกนะ เราใส่แค่แบบใส่ให้ดูว่าแบบเอ้ย สวยงามนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบว่าที่เป็นของ Brembo เราก็มีติดตั้งให้นะคะ อยากเปลี่ยนทั้งชุดก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้จะเป็นแบบวัดลิงนั่นเองนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรุ่นยูโรไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่มีคำว่าเทอร์โบในตรงแก้มด้านข้างนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะตัวกรอบตัวครอบแก้มเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เรานี้จะ wrap มาเป็นสีดำให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกหูช้างนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ อันนี้เราครอบเข้าไปนะคะ เป็นตัวครอบนะ เป็นงานครอบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ อันนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะยังมาในส่วนของตัวระบบ Blind Spot นะคะ เตือนจุดอับสายตาที่มองไม่เห็นทางด้านหลังนั่นเองค่ะ จะมีการทำงานร่วมกับตัวเรดาร์ด้านหลังนะคะ ตรงไฟนะคะ ไฟท้ายนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่แบบเป็นรถหรืออะไรเนี้ยมาทางด้านข้างที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ตัว Blind Spot จะมีการจับแล้วก็เตือนมาที่ตรงมุมกระจกมองข้างเป็นไฟสีเหลืองๆให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับประตูนะคะ ตัวนี้ที่เห็นสีดำเนี่ย อันนี้คือเราก็ wrap เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวระบบกุญแจนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ immobilizer นะคะ เป็นแบบสัมผัสนั่นเองเปิดปิดแบบง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็เราใส่ในส่วนของตัวที่เป็นกันรอยให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นฟิล์มใสเนาะ เป็นฟิล์มใสนะคะใครอยากติดเป็นฟิล์มใสแบบนี้ก็ได้ หรืออยากจะได้เป็นครอบมือจับก็ได้นะคะไอ้ครอบเบ้ารองมือก็ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของรุ่นตัวไทเทเนียมนะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ใครอยากจะให้ wrap เป็นสีดำก็ได้นะ แล้วก็ยังมีการ wrap หลังคาให้ครึ่งคันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ หรืออยาก wrap ทั้งคันก็ได้นะคะ สีมีให้เลือกเยอะเลยในส่วนของสีที่อยากจะเป็น wrap นั่นเองค่ะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยเราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มนะคะเซรามิกให้นะคะ ตัวนี้นะคะความเข้มเนี่ยจะอยู่ที่ 60 ใช่ไหม60 60 80 นะคะ ด้านหน้าเป็น 60 ด้านหลัง 60 ข้างๆเป็น 80 นะคะ หรือใครอยากได้เป็น เปอร์เซ็นต์ของสีของฟิล์มเนี่ยก็จะมี 40 60 80 นั่นเองมีให้ลูกค้าเลือกนะคะกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นตัว 2025 ก็จะเป็น Euro 5 แล้วก็จะมีการเติมสาร AdBlue นะคะ ตัวนี้จะมีถังเติมสาร AdBlue ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นถังน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เติมได้ B รองรับ B10 B20 นะคะ รองรับ B7 ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว AdBlue เนี่ยออกไปจากศูนย์เนี่ยเราเติมให้อยู่แล้วนะคะสำหรับถังแรกเนาะแล้วก็มีฟรีให้อีก 2 ถังนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะเราก็ wrap มาหมดเลยมาถึงตัวสปอยเลอร์เลยนะคะ เนี่ยถึงตรงนี้นะคะ หรือใครอยากจะแบบให้ wrap ตัวฝาท้ายด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เป็นไฟท้ายของรุ่นตัวเอเวอเรสต์ของเขาเลยนะคะ เป็นไฟท้ายเหมือนไฟมัสแตงเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีคำว่าเอเวอเรสต์ให้ด้วยนะ ใครอยากอัปเกรดนะคะ เป็นไฟ LED ที่เป็นแบบเวลาเราเบรกเนี่ย ตัวนี้ไฟ LED ก็จะขึ้นคำว่าเอเวอเรสต์ก็ได้นะคะ แต่ว่า มีความเสี่ยงเนาะ ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผิดกฎหมายนะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กล้องมองหลังเนี่ยจะโชว์ขึ้นไปที่หน้าจอ Sync 4A 12 นิ้วนะคะ แล้วก็มีไฟ2ป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ มีติดตั้งมาให้เรียบร้อย ด้านหลังจะมีคำว่าไทเทเนียมมาให้นั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ 4 จุดให้นั่นเองค่ะ ก็ด้านหลังเนี่ยก็ติดตัวที่เป็นสปอยเลอร์ เอ้ยไม่ใช่ที่เป็นกันชนด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นของตัววิกเตอร์เช่นเดียวกัน ลูกค้าก็เล่นเป็น two-tone นะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีดำเงาให้นั่นเอง มาพร้อมกับตัวท่อหลอกนะคะ ที่เป็นทรงหมายเลข8นะคะ ใครอยากได้ทรงเหลี่ยมก็แจ้งมาได้นะคะ มีให้เลือก2แบบ จะเป็นเหลี่ยมหรือจะเป็นหมายเลข8ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ชุดแต่งเนาะ ชุดแต่งก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะในส่วนของตัวกรอบด้านข้างเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมมาให้นั่นเอง ใครอยากจะให้ wrap ต้องแจ้งความประสงค์มาด้วยนะคะ อันนี้เราจะได้แบบทำงานถูกเนาะแล้วในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบออโต้นั่นเองนะคะ สามารถเปิดที่รีโมทก็ได้ ฝาท้ายด้านบนก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัว กันหนีบ ตัวนี้มีตัวกันหนีบมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ ด้านหลังเนี่ยพื้นที่แถว3เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ใช้งานนะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งเนี่ยอยากจะแบบว่าพับเบาะราบไปเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบพับราบนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่จะวางสิ่งของได้อีกนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยเราคืนให้ลูกค้านะคะ สิ่งไหนที่เราถอดออกจากตัวรถมาออกจากตัวรถเนี่ยเราคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมี ช่องเก็บสัมภาระช่องเก็บในส่วนของตัวแม่แรงนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะแถวที่3เนี่ยจะเป็นการพับแบบออโต้เนาะพับแบบออโต้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพามาดูแถว 2 กันบ้างนะคะ สำหรับแถว 2 นะคะ ตัวนี้นะเป็นเบาะสีดำนะเป็นเบาะสีดำนะคะ ภายในเป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแอร์หลังของเราเนี่ยจะอยู่ทาง บนหลังคานั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเอเวอเรสต์เนี่ยแอร์จะอยู่บนหลังคานั่นเอง แล้วก็รุ่นไทเทเนียมขึ้นไปจะมีสลูปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการปรับตั้งนะคะ ความแรงของแอร์นะคะอยู่มีให้ด้วย แล้วก็มีช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C นะคะ มาพร้อมกับตัวช่องเสียบสายไฟปลั๊กไฟ 230 โวลต์นะ เป็นปลั๊กไฟบ้านนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าจะทำงานบนรถจะเสียบโน้ตบุ๊กเนี้ยสามารถเสียบได้นะคะ เพราะว่าแล้วก็ดูในเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มีมาให้เป็นคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ลูกนั่นเองนะคะ ด้าน ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ เป็นคอนโซลสีดำทั้งหมดเลยคุมโทนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีไฟ ambient light ให้ด้วยนะคะ ไฟต้อนรับไฟ welcome นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไฟ welcome เนี่ยเวลาลูกค้าขับรถลงอุโมงค์หรืออะไรเงี้ยก็จะติดขึ้นเองอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ ตัวนี้ของเราอยู่ที่ 12 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะคะ สั่งงานผ่านมือถือได้นะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวนะ ปุ่มช่องแอร์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างสุดจะมีในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดไม่มีโทรศัพท์ที่รองรับ ในส่วนของตัวชาร์จไร้สายก็จะมีช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C มาให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์หัวยาวนะคะ เป็นเกียร์ 10 speed นะคะ ตัวนี้สามารถ change เปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ ถ้าเป็นรุ่น 4x4 จะได้เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Euro 5เนี่ยจะได้เพิ่มมาเป็นตัวระบบ Auto Start Stop มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโหมดปรับการขับขี่ได้ทั้งหมด 4 โหมดมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นแบบ หน่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ สามารถ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ สั่งงานด้วยเสียงล็อกความเร็วได้นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของตัวรับโทรศัพท์นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอ 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ จะบอกสถานะความผิดปกติของตัวรถที่เกิดขึ้นนะคะ จะโชว์ที่หน้าจอให้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆนะคะ ในส่วนของตัว บอกในสถานะของน้ำมันในถังนะคะ ว่าเราเติมไปเนี่ยมันอยู่กี่ลิตรวิ่งได้อีกกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถกะได้เลยว่าเราจะเติมน้ำมันจุดไหนนะคะ เวลาลูกค้าขับรถไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะแบบขับถึงไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ push start ให้นะคะสตาร์ทแล้วก็สามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลผ่านมือถือ ล็อกรถระยะทางไกลผ่านมือถือคลายล็อกได้ แล้วก็ตัวจะมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ สีดำกรอบสีดำนะคะ คลุมด้วยตัวโครเมียมให้นั่นเองตัวกรอบข้างในนะคะ แล้วก็ด้านล่างข้างล่างเนี่ย ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับในส่วนของตัวที่เป็นไฟหน้านะคะ สามารถตั้งได้เลยว่าจะให้มันเปิดปิดแบบ auto หรือ manual นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะปรับในส่วนของตัวจอหลังพวงมาลัยนะคะ ปรับความสว่างให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มีปุ่มปรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลง4บานเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะสำหรับสีนะคะมีให้เลือกนะคะ จะมีสีขาวนะคะถ้าสีขาวเนี่ยเพิ่มอีก 12,000นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีเทา สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำตาลนะคะสำหรับรุ่นตัวไทเทเนียมมีให้เลือกนะคะ5สีนั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นมาถึงโปรโมชั่นบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคันนี้นะคะ ต้นคลิปอ่ะจ๊ะเอ๋แจ้งไปแล้วว่าราคาอยู่ที่1ล้านนะคะ767,000 บาทนะคะสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ อยู่ที่โปรนะคะจะเหลืออยู่ที่ 1679 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอยากได้รายละเอียดดอกเบี้ยการดาวน์การผ่อนนะคะ สามารถทักเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ